สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าว เป็นข่าวที่ เอฟ ซี หลายๆคนก็อยากเห็นนะครับ ใครคือเศรษฐีชัยนาทปาดพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ใครคือเศรษฐีชัยนาทมีที่ดิน สองร้อย ไร่ เอฟ ซี อยากเห็นสิ่งนี้ทันที แต่ติ่งลั่น เขาไม่ใช่คนชอบอวดปาดพี่น้องแม่นผู้ใดน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมว่าเกิดประเด็นนี้อย่างขึ้นนะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับ มีข่าวนะครับว่าเศรษฐีนะครับ ทางชัยนาทท่านหนึ่งแล้วกันพี่น้องเป็นครอบครัวหรือว่าพระเอกลิเกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่มีการบอกว่ามีที่ดินถึง สองร้อย ไร่นะครับ อยู่ที่ชัยนาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางเพจสบายดีแซบนะครับ เพิ่นเลยได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่าปาดเศรษฐีชัยนาท สองร้อย ไร่นะครับ อยากเห็นเป็นบุญจุดๆๆนะครับ ก็คือบุญหูนั่นแหละครับ พี่น้องบุญตานั่นแหละครับนะครับ จังนะครับ อยากเห็นเป็นบุญตาจังเลยครับ อ๋อ เขาไม่ใช่คนอวดนี่ว่า ติ่งบอกมาแบบนี้นะครับ ติ่งพระเอกลิเกบอกว่าเขาไม่ใช่คนชอบอวด ถึงสิมีหรือบ่มี เขาก็บ่อวดดอกประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์ คนชัยนาทเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า ตลกและเราคนชัยนาทไม่จริงไม่มีหรอก ชาวเกาะทั้งบ้าน ลิเกก็ไม่มีงานจ้างนะครับ กับบลูหรือบาลิเกคณะใดพี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับก็เลยคอมเมนต์คือกันครับ บอกว่าอยู่ชัยนาทคือกัน เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าอยู่ชัยนาทเหมือนกัน ชัยนาทมีลิเกบ่อย แต่คณะอื่นมานะ อิอิอินะครับบ่แม่นคณะของพระเอกลิเกที่เป็นแฟนเด็กสามีเด็กของหมอลำสาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ถ้ามีจริงมันอวดแล้ว โดยเฉพาะเมียมันขนาดไม่มีอะไรให้อวด มันยังอวยซะงงเลยว่ามันอวยอะไรวะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วกับท่านสุดท้าย เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ เพิ่นตั้งข้อสงสัยนะครับ ถ้ามีทีตั้งสองร้อยไร่ คือสีม้าบักลาครับ บักลาครับ บักลาอยากได้รองเท้าครับ อยู่บอกประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้คอมเมนต์ว่า เศรษฐีที่สองร้อยไร่ แต่บักลายังร้อง เอื้อยครับ บักลาอยากได้รองเท้านะครับ เศรษฐีคือบ่ซื้อให้ลูกเจ้าของแน่ ขนจังบ่ว่าลูกเจ้าของนะครับ กันาสิหมายถึง คุณพ่อนั่นแหละครับ ถ้าคุณพ่อมีที่ สองร้อย ไร่จริงนะครับ คือให้บักหลามาเอื้อยครับ เอื้อยครับ อยากได้รองเท้าครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นก็อาจสิมีก็ได้นะครับ คือจังติงเพิ่นว่าที่บอกว่าเขาไม่ใช่คนชอบอวด หรือสิมีหรือบ่มีอันนี้ก็บ่ฮู้ แต่ที่แน่ๆ เอฟ ซี อยากเห็นสิ่งนี้ นั่นก็คืออยากเห็นหลักฐานนะครับว่าถ้ามีแท้ก็เอาออกมาให้เบิ่งแหน่ อยากเห็นเป็นบุญตา อยากเห็นหลักฐานเป็นบุญตาประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อนะครับ เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำเนี่ยเด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ